ทีนี้ก็อยากจะพูดว่า บางทีมันก็เป็นโรคประสาทเป็นโรคจิตมันบังคับไม่ได้ก็น่าเห็นใจ มันบังคับไม่ได้เพราะมันเป็นโรควิปริตทางจิตทาง ประสาทมันบังคับไม่ได้ บางคนมันเป็นมากถึงขนาดนั้นมันบังคับไม่ได้ แล้วเขาก็เป็นโรค จิตชนิดที่ไม่ยอมให้ใครบังคับ มันก็เห็นเห็นกันอยู่ไอ้คนบางคนไม่ยอมให้ใครบังคับ มันก็ไม่เคยเป็นผลดี ถ้ามันเป็นคนดื้อกระด้างไม่ยอมให้ใครบังคับแล้วเกิดได้ผลดีเป็นคนดีไปได้มันก็ประหลาดเหลือประมาณ ต้องยกเว้นต้องเป็นบุคคลพิเศษเอาเป็นประมาณไม่ได้ นี่คือที่ไม่บังคับตัวเอง ให้มองเห็นเป็นหลักก็เลยว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าจิตนั่นเป็นสิ่งที่ต้อง บังคับเมื่อควรบังคับ แล้วก็ตามใจ ผ่อนตามเมื่อควรผ่อนตาม จะต้องประคับประคองเมื่อควรประคับประคองจะต้องชักจูงเกลี้ยกล่อมดึงไปเมื่อควรจะเกลี้ยกล่อม มันก็แล้วแต่ วิธีไหน จำเป็นที่ต้องใช้ในกรณีนั้นๆแล้วก็ใช้ให้ถูก แต่ว่าในหลายๆวิธีนั้นมันมีความหมายแห่งการควบคุมหรือบังคับทั้งนั้น คือจับให้มันเดินตรงทางนะเรียกว่าบังคับให้มันจับให้มันเดินตรงทาง โดยวิธีใดก็ได้ โดยวิธีบังคับโดยวิธีเกลี้ยกล่อมโดยวิธีจ้างล่อหลอกลวง แล้วแต่มันจะใช้วิธีไหนได้ให้มันเดินตรงทาง เราก็เรียกได้เป็นการบังคับให้การเดินทางของมัน ไม่อย่างนั้น มันไม่เป็นไปได้เพราะมันยืดยาวนี่ ไอ้ทางนี้มันยืดยาวนี่ ที่จิตจะต้องเดินมันยืดยาว เช่นจะเดินตามอริยมรรคมีองค์แปดนี่คุณก็ไปดูคุณก็ศึกษาเรื่องอริยมรรคมีองค์แปด แล้วใจจิตมันเดินไปตามทางนั่น ซึ่งมันก็ออกจะฝืน นิสัย เดิมอยู่บ้าง และเพราะว่ามันไม่รู้มันมืดมันบอดมันเป็นปุถุชนตาบอดบ้าง และอีกอย่างหนึ่งมันไม่เลี่ยงกิเลสเนี่ยมันไม่ส่งเสริมกิเลสมันไม่สนุกอร่อยนี่ มันก็เกิดการ ต่อต้าน ไม่ยอมเดิน แต่เราก็มีวิธีที่ฉลาด ให้มันเดิน แล้วก็ไม่ใช่วิธีที่เรียกกันตามภาษาชาวบ้านว่าบังคับชนิด หักด้ำพร้าด้วยหัวเข่าอันนั้นใช้ไม่ได้ บังคับอย่างโง่เขลาไม่ได้ใช้ไม่ได้ไม่ใช่บังคับอย่างหักด้ำพร้าด้วยหัวเข่า บังคับอย่าง เทคนิคเนี่ยมันมีเทคนิคเฉพาะที่จะบังคับ บังคับช้างบังคับม้าบังคับวัวบังคับควายเนี่ยเขาก็มีวิธีหลายหลายวิธีบังคับไปได้ ถ้าถึงคราวที่จะใช้อาชญาข่มเหงบังคับมันก็มีเหมือนกัน แต่ต้องถูกวิธีจึงจะสำเร็จ ถ้าหักลำพร้าด้วยหัวเข่าหัวเข่าก็หักเองก่อนที่จะทำพร้าจะหัก อย่างนี้มันก็บ้า เราไม่มีวิธีหรือหลักการที่จะกระทำกับจิตอย่างนั้น ถ้าทำอย่างนั้นก็เป็นบ้าหมด มันไม่ไปตามร่องรอยหรือคันลองที่เราต้องการใช้ไป ทีนี้อุปสรรคที่ถัดไปอีกก็อยากจะระบุไปยัง การพ่ายแพ้ ต่อสิ่งแวดล้อม ไอ้คำว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีความหมายมากเหลือเกินคุณไปศึกษาเพิ่มเติมไอ้สิ่งแวดล้อม มันเป็นอะไรก็ได้เป็นไปได้ทุกอย่างตามธรรมชาติก็มี ที่มันมนุษย์จัดขึ้นก็มี ถึงอย่างไรเราก็เกิดมาในการแวดล้อมของธรรมชาติ เรา จึงเหมือนกับว่าถูกธรรมชาติ ปรุงขึ้นมา ตกแต่ง ไปเรื่อย ตามธรรมชาติ มันจึงมีส่วนที่เป็นไปตามธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางวัตถุทางร่างกาย ที่เขา อธิบาย ที่คนเรามีรูปร่างต่างกันเช่นคนไทยเหลืองฝรั่งขาวแขกดำ รูปร่างอย่างนั้นอย่างนี้มีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ก็เพราะธรรมชาตินะ มันแวดล้อม ธรรมชาติชนิดหนึ่งก็แวดล้อมไปอย่างหนึ่งธรรมชาติชนิดหนึ่งมันก็แวดล้อมไปอย่างหนึ่ง ในร่างกายมันก็ไม่เหมือนกันสีผิวก็ไม่เหมือนกันความอดกลั้นอดทนก็ไม่เหมือนกันอะไรอะไรก็ไม่เหมือนกันโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่เหมือนกัน ไอ้ธรรมชาตินี่มันแวดล้อม ไปอย่าง ไม่มีหลักเกณฑ์ <laughs> ของธรรมะ ไม่มีหลักเกณฑ์ธรรมะว่าจะไปนิพพาน ธรรมชาติก็แวดล้อมไปตามธรรมชาติตามกฎของธรรมชาติ ก็ให้ผลออกมาต่างๆกันเช่นเกิดคนหลายๆชนิดกันพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง วัฒนธรรมต่างกันจนคบกันไม่ค่อยจะได้ ถ้าว่าไอ้ธรรมชาติชนิดไหนมันอบรมไป ในทางที่เหมาะสำหรับมาศึกษาธรรมะนั่นก็มันเป็นบุญนะเป็นบุญเป็นกุศลมันจะเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่า ธรรมชาติสร้าง ทางร่างกายทางวัตถุ ก่อนแล้วก็เนื่องก็ไปถึงทางจิตใจ ทีหลัง เช่นชนบางชาติมันเห็นแก่ตัวจัด ชนบางชาติไม่สู้จะเห็นแก่ตัว คนบางชาติกล้าหาญเข้มแข็งคนบางชาติอ่อนแอขี้แพ้นั่นก็ ล้วนแต่แวดล้อมโดยธรรมชาติ ผมคิดว่า ไอ้เมืองไทยเรานี่มีธรรมชาติที่ดี ที่พอดี ที่พอจะให้ฉลาดตามธรรมชาติได้ง่าย ไม่ลำบากเกินไปไม่สบายเกินไป เอาละนี่เป็นไปเพียงชี้เห็นว่าบางทีสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินั่นแหละมันเป็นไปในทางที่ไม่ส่งเสริม ให้ ขึ้นไปเหนือโลก มันส่งเสริมแต่ทางที่ดึงเอาไว้กับโลกผูกพันไว้กับโลก หลงไหลอยู่ในความสวยความงามความอร่อยของโลกในโลก อ้าวทีนี้ก็ดูไอ้สิ่งแวดล้อมที่เลวร้าย ที่มนุษย์สร้างขึ้นแวดล้อมตัวเอง คือความเจริญสมัยใหม่การเจริญอย่างสมัยใหม่วัตถุนิยมสมัยใหม่ ผมเรียกว่าวัตถุนิยม ผมเรียกว่าเองแล้วมันก็ไม่ค่อยเหมือนกับที่เขาเรียกกันอยู่บางคนเขาก็ล้อ มาวัตถุนิยมนั้นเขาไม่ได้หมายถึงมาติดอร่อยในวัตถุ แต่เรา เอาคำว่าวัตถุนิยมเนี่ยมาใช้ในความหลงในความอร่อยทางวัตถุนิยมวัตถุ ก็คือนิยมความอร่อยทางวัตถุ ไอ้คำว่าวัตถุนิยมในตำราเรียนเรื่องปรัชญาเนี่ยก็หมายถึง วัตถุเป็นหลักเกณฑ์นิยมยึดเอาวัตถุเป็นหลักเกณฑ์จะพูดอะไรก็ พูดไปตามหลักฐานทางวัตถุ ไม่เฉพาะเรื่องกามารมณ์ อะไรก็เป็นไปเรื่องวัตถุเอาวัตถุเป็นหลัก เช่นว่ามีร่างมีธาตุยอมรับมีธาตุมีปรมาณูมีธาตุมีแล้วก็ ธาตุดินน้ำลมไฟก็ประชุมกันเป็นร่างกาย และจิตใจนี่อาศัยร่างกาย เป็นไปตามอำนาจของร่างกาย อย่างนี้เรียกเอาใครร่างกายเป็นหลักเอาวัตถุเป็นหลัก สุดเหวี่ยงมีเหตุผลพอก็เรียกว่า วิพาท วัตถุนิยมวิพาท dialectic materialism นี่เอาวัตถุเป็นหลักอย่างเดียวเราเรียกวัตถุนิยม ถ้าจะพูดถึงอันนี้ว่าเป็นศัตรูก็คือความโง่ ความเข้าใจผิดชนิดหนึ่ง ไปเอาวัตถุเป็นหลักบังคับอยู่เหนือจิต แต่ทางพุทธศาสนาเราก็ไม่ได้แยก วัตถุจากจิตและก็ไม่ได้ถือว่าอะไรก็ มันจะสำเร็จได้ด้วยจิต เราถือว่าไอ้วัตถุกับจิตนี่ต้องไปด้วยกัน คุณรู้ไว้ด้วยเผื่อว่าจะต้องพูดอย่าพูดให้ผิดๆว่าพุทธศาสนานี่ไม่ใช่วัตถุนิยมแล้วก็ไม่ใช่จิตตนิยม มันนิยมทั้งสองอย่างที่สัมพันธ์กันอย่างถูกต้อง ทีนี้ผมพูด ตามแบบของผมเองว่าวัตถุนิยมคือลุ่มหลงในรสอร่อยของวัตถุ ให้มันเห็นได้ง่ายๆเดี๋ยวนี้เขาผลิตวัตถุ เพื่อ ความสุขสนุกสนานอร่อยอร่อย ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ทางผิวหนังทางจิตใจที่เต็มไปหมด ที่ทำให้ประเทศไทยขาดดุลการค้าปีหนึ่งไม่รู้กี่หมื่นล้าน วัตถุชนิดนี้ ก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นไม่มีทางที่จะลดลง ทางตาก็มากขึ้น เพราะว่าโทรทัศน์สีเดี๋ยวนี้วิเศษเรื่องมันผมไม่เคยเห็น ทางหูเครื่องเสียงเครื่องอะไรมันแพงหรือประมาณ ทางกลิ่นทางจมูกทางลิ้นอาหารรสอาหารมื้อละพันมื้อละหมื่นเพราะว่ามี นี่เป็นเรื่องวัตถุนิยมเป็นอย่างนี้ ทางผิวหนังทางกามารมณ์